นี้พามาเช็คหมายนะ ซึ่งเป็นหมายที่น้าศาลไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ฝนแล้วนะ
คว้าเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยกัดครับเจ้าของฟองกัดเลย เอาเลยครับท่านผู้ชม เอ้ยคุดฟองเมื่อกี้เลยครับนะเห็นฟองขึ้นน้าศาลก็ตีใส่ครับไม้เดียวเอาเลยครับไม่รู้นะตอนนี้ เสียงวัดครับท่านผู้ชม โอ้ปลาย้อนมาออกซ้ายไปครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตัวนี้ นะ1 ชั่วโมงครับ4 แต้มนี่ก็หรูหราแล้วนะ
ก็สวัสดีนะครับผมมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะก็เจอกันยามเย็นของน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมก็วันนี้พามาเช็คหมายนะซึ่งเป็นหมายที่น้าศาลไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ฝนแล้วนะเพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับผมก็เป็นหมายบ่อนะครับ เป็นบ่อล้างของโรงงานน้ำแข็งเก่านะข้างในก็มีคนใช้บริการอยู่2ท่านนะเมื่อกี้นะเข้ามาเห็นรถจอดอยู่2คันออกมาตกปลานะ ก็เดี๋ยวเช็คดูกันนะครับผมตอนนี้น้ำมันเยอะอยู่ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่านะเพราะเราเล่นเท็กซัสนะส่วนใหญ่ที่เขามาตีกันอยู่ข้างในเขาคงตีกันดีนะครับ ก็คือถ้าวันนี้ถ้ามีตัวสะกิดสักตัวหนึ่ง2ตัวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าถล่มนะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับ
ตั้งแต่หมดฝนมาก็คงจะมีคนเข้ามาใช้บริการเรื่อยๆนะเนี่ยทางเดินเป็นร่องเลยนะ ก็อุปกรณ์ก็ชุดเดิมนะครับผมเรียกว่าอัลฟานะ B21 รอบ7นะครับผมก็คันเป็นวาซอน 5.2 สาย PE 1 นะ ของไดนาโมนะครับแล้วก็สายหน้าบิ๊กเกมนะ เหยื่อเขาเป็นบิ๊กแอส3 นิ้วตัวเบ็ด 1 โอ ทองเหลือง3 กรัมนะเอ้ย5 กรัมนะเพราะวันนี้น้ำลึกนะครับ ก็ ทุกอย่างที่อาจารย์ใช้เนี่ยเดี๋ยว ติดแท็กไว้ให้นะ ท่านผู้ชมนะ จะเห็นรูปตะกร้าขึ้นมุมจอล่างซ้ายมือเนี่ยนะ
Okay.
ไปครับไม้แรก ลึกมากนะท่านผู้ชม ริมๆเนี่ยมีอย่างน้อยมี5 เมตร6 เมตรนะ ตรงกลางเนี่ยคือเป็น10 เมตรเลยนะ เนี่ย แต่ริมๆเนี่ยพอทนนะ ยังมีพวก เศษหญ้าเศษอะไรมันไม่น้ำจะไม่ลึกมากนะครับ ก็ถือว่าลึกเลยนะก็มิดหัวหน้าศาลก็แล้วกันเลยนะ หน้าศาลสูง170เนี่ยเอาต่อกันได้2 คนเลยนะ ริมๆเนี่ยนะเฉพาะพูดถึงเฉพาะริมๆนะครับ เอาติดอะไรวะเนี่ย ติดอะไรวะเนี่ย ฟองขึ้นท่วมเลย ปลากัดท่วมเมื่อกี้ เฮ้ย ปลาครับนึกว่าติดหญ้านุ่นฟองท่วมเลยนะ เจ็ดโด้ เยี่ยไม้แรกเลย เนี่ยนะข้างในก็มี น้าสองท่านไม่รู้ว่าใครนะครับ ไม่น่าจะรู้จักหรอกนะ ตีก็ดีกันนะเฮ้ยสามนี่หว่าตรงนี้คนหนึ่งนะ สามคนเลยนะสี่กับน้าสารนี่แหละ แต่เหลี่ยมนี้เขาจะไม่ตีกันหรอกข้อข้างล่างหญ้ามันติดนะ ติดกระดีดีจังเลยนะ ต้องรีบครับรีบตามแสงนะ น้ำลึกแบบนี้ไม่รู้ปลาจะลงไปนอนหน้าดินหรือเปล่านะท่านผู้ชม
Okay.
เพราะส่วนที่เราหานะคือ ส่วนที่ปลาที่มันลงไปนอนหน้าดินนะ ที่ว่าน้ำเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะลอยอยู่นะครับกลางๆน้ำบ้างผิวน้ำบ้างเนี่ยนะจิบใกล้ๆนะ
Nope.
เนี่ยฟองฟอดเลยท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเพอๆก็เอาอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะ นี่ไงมีตัวท่านผู้ชม เห็นเหยื่อเราแล้วด้วย นะตัวเท่าดำเบ็ดนะ หันหน้าใส่เหยื่อเลยเมื่อกี้ ก็ ปลาเยอะนะแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไซส์รุ่นๆกำลังกินอย่างเงี้ยนะ ต้องใจเย็นหน่อยครับน้ำลึกนะ คว้าเลยครับท่านผู้ชม ที่เดิมเลยครับตรงจุด เดิมที่ไม้แรกกัดเลยนะกัดไม้แรกเลยตัวใหญ่ด้วยนะ กำลังดีครับ ตัวไม่ใหญ่นะ คว้ามือเลยครับท่านผู้ชม นะกำลังโม้เลย เต็มแก้มเลยครับแบบนี้นะ เกไซสวยเลยนะแต่หัวโตไปหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันต่อครับบิ๊กแอดเก็บนะครับ ป๊อดป๊อด สองป๊อดป๊อด น้ำลึกด้วยตรงนั้นนะ นี่ครับเสียงมันกัดกันอยู่ข้างตลิ่งเนี่ยนะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะหลายทีแล้วนะจุดเดิมเลยนะ โอ้ ใกล้จะหมดแสงแล้วนะท่านผู้ชมนะ เราจะเจอตัวที่สองหรือเปล่านะครับ เฮ้ยกัดครับเจ้าของฟองกัดเลย
Okay.
สายวิ่งปี๊ด เอาเลยครับท่านผู้ชม เอ้ยคุดคุด เฮ้ย ทำไมแรงจัง อุ้ยฟองขึ้นป๊อดป๊อดท่านผู้ชมตีใส่กัดเลยครับ อุ้ยไซส์ดี โอ้ยตัวใหญ่เลยท่านผู้ชมตัวนี้ เต็มปากเลยครับ โอ้ดันโลครับตัวนี้ โอ้โห เจ้าของฟองเมื่อกี้เลยครับนะเห็นฟองขึ้นน้าสารก็ตีใส่ครับไม้เดียวเอาเลยครับ นะ ดูเทียบคันเบ็ดครับท่านผู้ชม ประมาณ 7-8 ขีดนะตัวนี้นะ โอเคครับกัด Bigass เต็มปากเลย สุดยอดครับ Bigass โรเทเลนไปกันต่อครับหาแต้มที่3กันท่านผู้ชมการที่เราเห็นมันฟองขึ้นเนี่ยปลามันใช้หน้าดินเนี่ยหมายความว่าปลามันอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นด้วยครับ ที่เหลือก็คือมันจะโยกไปซ้ายไปขวาหรือว่ามันจะเจอเหยื่อแล้วเราแล้วมันจะกัดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือถ้ามีฟองใช้หน้าดินให้เห็นเนี่ยนะรีบตีใส่เลยครับ ก่อนที่มันจะไปที่อื่นซะก่อนนะไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาเราก็ไม่รู้มันนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับที่ยังไม่ตายนะ กำลังกาจะเดินไปทางนู้นอยู่เลยนะท่านผู้ชมไม่เดินแล้วนะ นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะไอตัวอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเห็นเรานะไม่ยอมกัดนะ ครับฤดูใหม่นะปลายังไม่ระแวงครับ นะฟองโผล่ขึ้นมาก็แจ้งพิกัดตีใส่ ตัวยังอยู่เจอเหยื่อกัดเลยครับท่านผู้ชมนะ
Okay.
อีกสักเดือนนึงเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะ <laughs> จะกัดยากกว่านี้หน่อยนะ แต่จะเจอตัวง่ายกว่านะถ้าน้ำน้อยลงกว่านี้แล้วนะ ตอนเปิดฤดูใหม่ๆอย่างเงี้ยก็คือ ความยากมันอยู่ที่ระดับน้ำนะท่านผู้ชม แต่ช่วงมีนาเมษาเนี่ยน้าสารจะเข้าเล่นตลอดนะหมายนี้นะ ก็คือมาทีไรก็มีตัวกัดนะท่านผู้ชม บางทีน้าสารก็เก็บบางทีน้าสารก็ปล่อยหมดเลยนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้กินปลาช่อนมาพักหนึ่งแล้วนะส่วนใหญ่ตกปล่อยนะครับ ยืนตื้อไปตื้อมาอยู่ตัวนี้กัดจนได้นะครับ อย่างที่บอกครับระดับน้ำมันลึกเนี่ยก็คือปลานะไม่รู้มันจะลงไปนอนหน้าดินสักกี่ตัวนะ ก็คือถ้าสังเกตว่าเห็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือตัวนั้นมันอยู่หน้าดินแน่นอนนะ
Okay.
ต้องรีบส่งเหยื่อไปถามเลยนะว่ายังอยู่หรือเปล่าเลยนะ ระดับน้ำเนี่ยลึกขนาดไหนก็คิดดูแล้วกันนะปลากัดจนวัดจนเก็บปลาขึ้นมาแล้วฟองยังไม่ขึ้นผิวน้ำเลยนะ ยังขึ้นไม่ถึงผิวน้ำเลยนะฟองนะ ขออีกสักตัวนะ ก่อนจะสิ้นแสงครับ ตะวันตกดินนี่ปลาก็ขึ้น <coughs> ผิวน้ำหมดแล้วนะ ใช่ไหม ใช่นะ ไหนฟอง นู่นครับ ปลาอยู่ไหนไม่รู้นะตอนนี้ เสียงวัดครับท่านผู้ชม โอ้ปลาย้อนมานะ โอเคใกล้ๆเลยตัวนี้นะ สวยงามครับจบ3แต้มนี่สวยแล้วนะเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะ
Okay.
อีกนิดนึงนะครับยังพอได้อีกนิดนึงนะ โอเค เนี่ยไซส์หลักๆจะเป็นไซส์นี้นะท่านผู้ชม2ขีดนะประมาณนี้ โอเคครับ Bigass โรไทยแลนด์ ดูกันต่อนะ ท่านผู้ชมลองขยี้เหลี่ยมเดิมดูครับ ข้างตะลิงเนี่ย คือระยะตรงนั้นนะเหมือนมันจะเป็นนูนๆนะเป็นกองหญ้าเน่านะท่านผู้ชมนะ เป็นกองหญ้าเลยนะไม่ใช่กองดินนะ เหมือนเป็นเนินเล็กๆอยู่ประมาณนี้นะ แล้วจุดนั้นคือเป็นจุดที่ปลากัดบ่อยนะท่านผู้ชมนะ จุดที่ได้ตัวแรกนะ วันไหนจังหวะดีๆเนี่ยก็คือมาไม้แรกก็โดนเลยอะไรประมาณนี้นะครับ วันไหนจังหวะไม่มีตัวจังหวะไม่ดีก็ตีไปเถอะนะ <laughs> แล้วแต่จังหวะแต่ละวันครับ แต่ปลามันก็กัดอยู่หลุมเดิมๆนะ ปลาบ่ออย่างเงี้ยอยู่หลุมนะท่านผู้ชมนะ ไอ้บ่ออย่างเงี้ยลองสูบน้ำแห้งเถอะนะข้างล่างนี่จะเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อนะ หลุมปลานิลหลุมปลาอะไรบ้างนะมันไปแย่งเขาอยู่นะบางทีนะ ปลาบ่ออยู่หลุมนะ ปิดกล้องปุ๊บปลากัดปั๊บท่านผู้ชม กัดเบามากตัวนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับฟองขึ้นแล้ว โอ้ย้อนครับอยู่นะ
Okay.
ปลาออกซ้ายไปครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตัวนี้ เฮ้ย ไซส์ดีอีกเหมือนกัน ตึงครับตึง โอ้โหไซส์สวยครับ คือตีอยู่ตั้งนานครับติดกล้องแล้วตีย้ำอยู่สองไม้นะ <laughs> กัดโอ้โหท่านผู้ชม ไซส์สวยทั้งนั้นเลยครับอันนี้ โอ้แต้มที่4ครับเป็นไปได้นะ1 ชั่วโมงครับ4 แต้มนี่ก็หรูหราแล้วนะ โอ เคครับช่างหัวมันนะไป จบกลับบ้านครับ
โอเคครับท่านผู้ชมก็มาดูผลงานกันนะในเวลา1 ชั่วโมงนะครับผม ก็นี่เลยครับ ไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลยนะ ไซส์สวยครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมาถล่มกันใหม่